ให้ ฟาจีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคม
ขอโทษทีค่ะ ให้มีความเป็นธรรมชาติเกิดขึ้น
เออคือทำยังไงให้ดูยูทูบเบอร์มันเป็นธรรมชาติอะ
กูตลกเอ้ยกูไม่ใช่กูตกใจ
จะไปนั่งนู่น เอ้ยนั่งตรงนี้ดีกว่า ไปนั่งนู่น
ฮะ
มึงอะไปนั่งนู่น
โอเค
วันนี้เราจะมาทำ Vision Board สองพันยี่สิบสี่ ข้ามปีกัน เพราะว่า
เพราะว่าปีหน้าต้องมีเรื่องดีๆปีหน้ามันต้องดีกว่าปีนี้
ใช่ ปีหน้ากราฟชีวิตมันจะพุ่ง
ไม่เหมือนของเขาเลยอ่ะ
เอาก็ซื้อมาไง
อ๋อเหรอ
ก็คือ เฮ้ยเอาซื้อมาแค่นี้ เพราะที่เหลือจะยืมเองหมดเลย
ยืมอะไรคะ
โฟมล้างหน้าครีม แล้วก็
เดี๋ยวมา
ได้ รีวิวต่อ ก็คือกลับมานอนบ้านเพื่อนข้ามปีเลย เราไปฉลองกับครอบครัวเรานะ ตอนบ่ายแล้วครอบครัวเราก็นอนกันข้ามปี เราก็เลยมาทำนั่งทำ vision board ข้ามปี เราจะทำกันใน iPad เพราะจะได้เอาไปตั้งใน wallpaper เอ๊ะอยู่ด้านนอก แล้วก็เอาสายชาร์จ ส่วนนี้เป็น daily planner ที่เราทำเอง แบบวันปีนี้ต้องเขียน daily planner ด้วย planner เพราะปีที่แล้วอะทำเป็น monthly แล้วแบบมันไม่ค่อย effective เท่าไหร่ แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็หูฟัง ลิปสติก แล้วก็ปากกา มีแค่นั้นแหละ เรานั่งทำ vision board กัน แล้วเราจะมา present vision board ตอนทำเสร็จแล้ว ให้ดูว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เราอยากทำอะไรกันบ้าง บ๊ายบายเออต่อไปนะคะจะเป็นการ present vision board สองพันยี่สิบสี่ ของเรา
โอเค อันนี้น่าจะยาวนะคะ
เอเริ่มก่อน
ฟ้าก็จะไป speed เอาไม่ก็ไปตัดออกนะคะ
So this is my vision board สว่างไปไหม ได้อยู่อุ้ยสีสดดี จะ contrast ของฟ้ามากทำให้เห็นว่าเป็นเพื่อนที่แบบต่างไลฟ์สไตล์ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์แบบคนละสไตล์ โอเค First of all นะคะ เริ่มจากอันนี้ไม่รู้เห็นไหมอ่ะ มันไม่น่าจะค่อยเห็น ต้องเข้าไปใกล้ๆไหม หรือเอาไกลๆก็ได้เอาแบบเห็นหน้าเขาหรือไม่เห็นหน้าเขา
เอาไปไกลก็ได้ เอาเห็นหน้าเอกก็ได้
เห็นหน้าก็ต้องเห็นไกลๆส่วนอันแรกก็จะเป็นอ่ะอันนี้พูดยาวเพราะให้ฟ้าฟังด้วยแต่ว่าจะแบบบ้านมันดูรกเหมือนกัน
โอเค
คือตัวกูสูงไม่ใช่อะไรมันเลยต้องขยับไปขยับมาโอเคพูดให้ฟ้าฟังอันแรกก็คือมหาลัยที่เรียน ก็คืออยากทำเรียนให้ได้โอเค ดีๆ ก็เขียนว่า โอ เอ ไว้ก่อน ซึ่งก็ possibility น่าจะต่ำมากเพราะว่าเรียนยากเหลือเกิน
เราต้อง believe ไง
แต่ว่าเราต้อง believe ว่าเราจะทำได้ก็เขียนมาแล้วนะ อืม ก็หวังว่าจะได้วิ low battery ได้ก็รีบพูด หลังจากนั้นก็อยากได้เอออยากได้แบบคะแนนดีๆแค่นั้นแหละ แล้วก็ เพราะว่าก็อยากจะ transfer เหมือนกันเผื่อจะได้ transfer ไปอีก campus หนึ่งแล้วก็ self love เอ๊ะ พูดถึงเรื่องการเรียนกับการงานก่อน การงานก็คือปีนี้อยากเอ่อ apply for job แบบอยากไป intern ถ้ามีโอกาสแต่คิดว่าน่าจะ intern ยังไม่ทัน ถ้าไม่ได้ intern ก็สมัคร part time ทำอีกควรจะมี LinkedIn profile ได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีสักที วันนั้นไปที่มหาลัยคือแบบทุกคนแบบ network วิ่งกันด้วย LinkedIn กูมีแต่ Instagram กูเลยว่า you work I ขอ Instagram อยู่ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เออเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยว I ช่วย you สร้าง LinkedIn <laughs> ซึ่งกูยังไม่มีถึงวันนี้นะคะ ตัดกูกูเอาไปเถอะ <laughs> แอร์ดรอปคลิปนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ต่อไปก็น่าจะถ้าไม่ได้ก็ทำ part time แล้วก็เนี่ยก็จะได้เงินนิดหน่อย จากการทำงานถ้าได้นะอืมแล้วก็จะ sign up ก็คือ join club มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเอ่มตอน first semester ไม่ได้ join club อะไรเลย เพราะว่าแบบแค่ชีวิตตัวเองก็จัดการไม่ถูกแล้วก็เลยยังไม่ได้จอยอะไรเลยก็คิดว่าเดี๋ยวเทอมนี้จะจอยให้มากขึ้นปีหน้าจอยให้มากขึ้น แล้วก็ คือแบบเรียนหนักมากใช่ไหมแล้วบางทีมันแบบ hustle มาก ก็เลยคิดว่า slow down you're doing fine ประมาณนี้อืมแล้วก็ to do ก็คือ live in the moment มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อยาก self love มากขึ้นรู้สึกว่าปีที่แล้วทำ self love ได้ค่อนข้างดี คิดว่าปีนี้อยากให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วก็อยากทำ driver license ของที่นู่น เพราะว่าจะได้ไป road trip ได้ ถ้าทำได้ แล้วก็อยากไปสกีด้วยกับพี่ๆ แล้วก็อยากปรับเวลานอนให้ให้ดีขึ้นเพราะว่านอนแย่มากตั้งแต่อยู่ที่นู่น แบบเออเรียนหนักเกินเลยนอนแย่ แล้วก็อยากอันนี้ก็คือเป็น time management เฉยๆไม่มีอะไร ไม่รู้จะเอารูปอะไรใส่เอารูปไหนคะปาติก็เผื่อจะได้ในอนาคตโอเค เอ่มแล้วก็นี่ไงอันนี้ก็คือ ซี วี ลืมไปพายทำ ซี วี ได้แล้วยังไม่มี ซี วี ไม่มี resume ก็เลยไม่รู้จะฝึกงานยังไงเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยก็ไม่มีอะไรผลงานอะไรเลยก็เลยยังไม่ได้เลยต้องเริ่มแล้ว แล้วก็อ๋ออันนี้อาจจะยังไม่ได้ apply เอ่อ ยู เอส visa สักทีอยู่ใกล้มากแต่ว่ายังไม่ได้ apply ก็หวังว่าจะ approve จะได้ไปนิวยอร์กได้เพราะใกล้เหลือเกิน โอเคแล้วก็เอ่มหลังจากได้กลับบ้านมาก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ่มอยากกลับบ้านบ่อยๆอยาก spend time กับครอบครัวเอาเป็นรูปต้นคริสต์มาสเพราะว่าอยากแบบจริงๆตั้งใจจะแบบประดับต้นคริสต์มาสกับป๊าป๊ากับแม่หลายปีแล้วแต่ก็ยังไม่ทำสักที แล้วก็ home ก็แบบเอามาใส่ว่า any person or place that fills your heart with joy, warmth, safety and security, a place where you are loved and welcome อันนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเพื่อนๆน่ารักมากแล้วก็รักเพื่อนๆทุกคนมากแบบแค่เพื่อนแบบรับสายก็ดีใจแล้วที่โทรไปเพราะ time zone มันต่างกัน แล้วก็รู้สึกว่า relationship ปีที่แล้วดีมาก ปีนี้ก็อยากให้ดีขึ้นอีก ก็เลยเขียนว่า I'm worthy of healthy and fulfilling relationships แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าจะไปคอนเสิร์ตโอลิเวียก็เลยแปะไว้
อยากไปอ่ะ
ใช่ บินมาสิจ๊ะ แค่เธอบินมาคลิกเดียวเท่านั้นก็จะได้ไปโอลิเวีย แล้วก็อันนี้ไม่รู้จะใส่อะไรก็แบบใส่เป็นดอกไม้เผื่อจะมีความรักดีขึ้นบ้างอะไรความรัก โอเค จบการ present แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เย้ เฮ้ย
แอบซูมก่อนนะซูมไม่ค่อยเห็นก่อนว่า
เออ
คือเนี้ยตอนแรกอะมีแค่สาม category แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เพิ่มเป็นสี่ category category แรกก็คือ reputation เราจะต้อง
My reputation My reputation
เราจะเริ่มทำ YouTube ก็คือ
ว้าวว้าว
ที่วางไว้ก็คือ YouTube กับไลฟ์สไตล์ไปกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ อาจจะมี cover เพลงบ้าง แล้วก็ TikTok กับ ไอ จีเราก็จะเริ่มเล่น
เอ้ย
TikTok แบบสม่ำเสมอขึ้นหลังจากแบบครึ่งปีเล่นครั้งหนึ่ง เพราะว่ารู้สึกว่า TikTok มันโตเร็วอะใช่ปะ
อืม
เออแล้วคือ category ที่ สอง ก็คือ knowledge กับ study แล้วก็ใส่ all A ไว้เหมือนกัน ขอให้ all A แล้วกัน แล้วก็ปีที่แล้วอะก็คือเริ่มอ่านหนังสือเยอะขึ้นหนังสือแบบที่ไม่ใช่หนังสือเรียนอะแต่ว่าอ่านเป็นภาษาไทยหมดเลย เพราะว่าแปลอังกฤษไม่ค่อยออก คือมันก็แปลออกแหละแต่ว่า
อืม
มันแบบติดขัดอะ get ปะปีนี้ก็เลยจะตั้งเป้าว่าจะอ่านที่เป็นภาษาอังกฤษเยอะขึ้น แล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับ financial แล้วก็ communication เพราะว่าเป็นคนพูดเก่ง แต่ว่าไปเจออันหนึ่งมา ที่เขาเขียนว่าคนพูดเยอะคือคนพูดไม่เป็นเว้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอออาจจะใช่ คนพูดเยอะก็เหมือนคนแบบไม่พูดอะก็คือแบบไม่รู้จะพูดอะไรออกมาแบบโฟกัสเป็นประโยคแบบเน้นๆไม่ได้อะ
ฟ้าสามารถพูดพูดได้ไม่หยุดเวลาหนึ่งชั่วโมงได้
เออใช่ ก็เลยรู้สึกว่าต้องอ่านหนังสือ แล้วก็อยากไป summer ที่จีน จะไป summer ที่จีนสองเดือนที่ฮาร์บิน ปีนี้ ยังไงก็ได้ไปสาธุ ไม่มีอะไรผิดพลาด แล้วก็ category ที่ สามก็คือ health ก็คือทาง physical health กับ mental health ก็คือรอดู eleven eleven apps line apps
นี่เป็นไง
แต่จะมีให้ได้ภายในปีนี้ แล้วก็เราจะพยายามกินน้ำให้เยอะขึ้น หลังจากที่ไม่ชอบกินน้ำเลย category ก็สุดท้าย อุ้ย ที่จริงไม่ใช่ category สุดท้าย คือไอ้ reputation นะเราใส่พวกอยากอัดเพลงด้วย ก็เลยใส่ลงไป แล้วก็ study อะเราก็ใส่แบบเราจะอ่านเรื่องหุ้นเพิ่มด้วย แล้วก็ category สุดท้ายจริงๆ ก็คือ relationship เพราะรู้สึกว่าปีที่แล้ว relationship ค่อนกราฟค่อนข้างต่ำ แบบ low low แต่ว่ามันก็คือ experience ไง ให้เราเติบโต
ใช่
เราก็เลยใส่ quote ไปว่า
จริง
I attract positive healthy relationship
เฮ้ยอุ้ยคล้ายกัน อันนี้ I'm worthy of healthy and fulfilling relationships นี
เออ จบ่แล้ว เอมาปิดคลิป ปิดคลิปของวันนี้นะ จะถ่ายพรุ่งนี้ด้วย
คือจะบอกว่าอาจริงๆไม่ยอมออกกล้องฟ้ามานานมาก
พรุ่งนี้มีอะไรอะพรุ่งนี้จะเดินจะซื้อของเข้าคอนโดก็เลยจะแค่นั้นเฉยๆ
อ๋อ
บ๊ายบาย เฮ้ย แล้วสิ้นปีอะถ้าเอกลับมาก็อัปเดต แต่ถ้าไม่กลับมาก็วิดีโอคอลอัปเดตไง โอเค
เออโหคิดคอนเทนต์ยันปีหน้าขอกลับมาเถอะอย่าเพิ่งกลับมา
เออ ยังไง เราต้องเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่กลับมาเพราะว่าคิดถึงมาก
ใช่ไหมมารับแล้ว